สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมค่ะมาถึงตลาดเวลา 6:30 เหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะเช้านี้ ข้าวโพดอ่อนถุงละ 20 บาทนะคะ เห็ดเข็มเบอร์รองค่ะแพ็คละ 10 บาท หอมยำ 45 หอมใหญ่ 30 บรอกโคลีดอกกระหล่ำจีน 55 เห็ดถ้วยแพ็คละ 10 บาท ข้าวโพดเป็นแพ็คแบบนี้ 12 บาทนะคะ แตงร้าน 30 แครอท 25 แตงกวา 30 บาทค่ะ หอมใหญ่สวยๆ 30 บาท ผักบุ้งจีน 30 ผักชีฝรั่ง 60 ต้นหอมสวยๆ 120 ผักกาดลุย 30 บาท โหระพา 30 บาทค่ะ ผักกาดลุยก็สวยเลยนะคะ ร้านข้างๆนี่ก็ลุย 30 กะหล่ำ 35 ชะอมเบอร์สวย 20 บาท เบอร์รอง 18 บาทนะคะ เห็ดรวมแพ็คละ 20 บาท เห็ดถ้วยก็ 10 บาท มะนาวใบละ 3 บาท อันนี้ผักเป็นถุงแล้วนะคะ พริกแดง 60 บาท แตงอ่อน 25 มะเขือม่วง 70 แพงมากเลยนะคะ พริกสวนตุ้มเบอร์นี้นะคะ กิโลกรัมละ 350 บาท ผักบุ้งจีน 25 ผักชี 150 ท้อ 60 แครอท 20 ผักกาดหอม 50 บาท ผักกาดหอมจีน 70 บาท แตงยกถุง 200 บาท ผักชีจีนเบอร์นี้รากสวยๆนะคะ 160 บาท ตั้งโอจีน 80 บาท หอมใหญ่ร้านนี้ 25 บาท พริกแดง 55 มะนาวใบละ 3 หน่อไม้ 40 มันฝรั่ง 25 30 โหระพา 30 กะเพรา 30 บาทเท่ากันค่ะ ชะอมกำละ 18 2 กำ 35 บาท บรอกโคลีดอกกระหล่ำจีน 45 บาท กวางตุ้ง 15 คะน้า 20 ต้นหอม 120 ตั้งโอ 70 ผักชีเบอร์รอง 100 นะคะ โหระพา 30 ชะอมร้านนี้ 15 บาทนะคะ คะน้าต้นเล็กต้นใหญ่ 20 บาทเท่ากัน ยอดคะน้าเล็กๆแบบนี้ 25 ผักกาดลุยกระหล่ำ 25 หอมใหญ่ 30 หอมยำ 40 ไชเท้าเบอร์รอง 20 มะนาวเบอร์นี้ 2 ใบ 5 บาท อันนี้ลูกใหญ่นะคะ ใบละ 3 ถ้า100 ใบก็ 250 บาทได้ค่ะ กระชาย 70 กระเทียมจีน 70 อันนี้ผักเริ่มทำเป็นกระจาดเป็นถุงกันแล้วนะคะ ตะไคร้ 15 บาท แตงร้าน 30 พริกแดงชี้ฟ้า 40 บาท พริกแดงเด็ด 60 แตงกวาแตงร้าน 25 บาทเท่ากัน มะเขือเปราะ 50 บาท ชีฝรั่ง 70 ดอกกระหล่ำจีน 50 บาท สีดา 30
กระเทียมจีนหัวเล็ก 65 บาท
พริกแดงก้านร้านนี้ 55 บาท พริกเขียว 100 แดงเด็ด 60 บาท กะหล่ำทั้งกะหล่ำหัวใจกะหล่ำไทย 25 บาท คะน้า 20 กวางตุ้ง 16 เห็ดถ้วยนะคะ 10 บาท แตงกวาแตงร้านร้านนี้ 25 ฝักกระเจี๊ยบร้านนี้ 30 บาทเลือกได้เลยนะคะ ลุยกระหล่ำร้านนี้ 25 บาท ด้านหน้าตลาดค่ะผักชี 100 ตั้งโอ 60 บาท พริกแดง 50 แดงเด็ด 60 ต้นหอม 100 ไม่ค่อยสวยนะคะ ผักชี 100 เบอร์รองค่ะ มะเขือเปราะ 50 บาท ท้อ 50 สีดา 60 กระชาย 70 กวางตุ้ง 15 บาท คะน้าร้านนี้ 15 บาทนะคะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ ราคาเท่ากัน ผักกาดลุย 30 ตั้งโอ 70 ต้นหอมสวยๆ 120 ผักชีไทย 140 กะเพรา 25 ผักบุ้งจีนก็ 25 บาทนะคะร้านนี้ พริกสวนเบอร์นี้สวยมากเลยค่ะ กิโลกรัมละแพงที่สุดเลยเท่าที่เคยเห็นมา 440 บาท พริกกะเหรี่ยง 250 มะเขือยาวสวยๆ 40 บาท ไชเท้าเบอร์รอง 30 ฝักกระเจี๊ยบ 60 มะระขี้นก 80 น้ำเต้า 60 บาท แพงจะแพงไปไหนคะเนี่ยราคาผักกิโลเกินครึ่งร้อยเลยนะคะ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ แตงกวา 40 มะเขือเทศท้อ 70 บาท มะเขือเปราะร้านนี้ 60 มะละกอกิโลกรัมละ 20 บาท แตงยกถุง 120 มะละกอลูกกลม 120 กะหล่ำร้านนี้ 28 กะหล่ำกับลุยเท่ากันนะคะ ผักกาดลุยก็ 28 บาท ร้านนี้อยู่ซอยข้างโรงแรมพันทิพย์นะคะ หอมยำ 35 มันฝรั่ง 28 พริกแดงร้านนี้ 50 คะน้า 25
ต้นใหญ่ 20
ต้นหอม 120 กวางตุ้งยกถุง 90 บาท กะหล่ำ 25 บาทเบอร์รองนะคะ กะหล่ำหัวใจ 30 บาท ลุย 25 พริกแดง 55 แดงเด็ด 65 พริกเขียวเด็ด 90 บาท คะน้า 25 บาท ผักชีร้านนี้ 130 ถั่วฝักยาวมี 120 130 ดอกหอม 100 ถั่วฝักยาวร้านนี้ 150 นะคะ สวยๆ นี่อยู่ตลาดเพชรค่ะ แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ วันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศสีดาแพงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท คะน้าร้านนี้ 25 ผักบุ้งจีน 25 กวางตุ้ง 15 บาท ถั่วฝักยาว 130 ต้นหอมก็ 130 บาทค่ะ แตงยกถุง 180 กะหล่ำร้านนี้ 30 ลุย 30 ผักกาดหอมจีน 70 ผักกาดหอมไทย 75 บาท อันนี้อยู่ซอยข้างโรงแรมนะคะ อันนี้มะเขือเทศท้อเป็นอย่างลูกเล็กนะคะ กิโลกรัมละ 45 บาท หอมยำสวยๆเลยค่ะ 35 บาท แตงกวา 25 บาท แตงกวานี่ถูกลงนะคะ แต่ผักอย่างอื่นเริ่มแพงขึ้นกันมาแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ผักที่บอกว่าบางครั้งออกจากสวนไม่แพงเท่านี้ทำไมพ่อค้าแม่ค้ามาขายราคาแพงมากเลย เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาขายนี่เขาต้องรับผิดชอบในส่วนที่ว่าต้องมาแต่งผักส่วนที่เสียออกรับผิดชอบถ้ามันเน่าขายไม่ได้เละมะเขือเทศเละแตงกวา เหลืองอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ต้องทิ้งไปหรือขายไม่ได้เขาก็ต้องหักเผื่อไว้ในต้นทุนในส่วนที่เขาต้องมาขาย ไม่ใช่ว่ารับมาขายไปแล้วของจะอยู่คงสภาพจะให้ได้กำไรแค่บวก 20% อะไรอย่างนั้นก็เลยไม่ใช่นะคะก็ต้องทำใจหน่อยว่าพ่อค้าแม่ค้าจะบวกราคาเพิ่มขึ้นมาสูงหน่อย แต่หลักๆก็คืออากาศร้อนปลูกแล้วไม่ค่อยได้ผลผลิตด้วยค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Mama ด้วยนะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ